เฮ้ยทิ้ง เฮ้ยนี่มันอะไร เฮ้ยอีเวนต์ใหม่ปะ อ้าวอีเวนต์เดิมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆทุกคน <laughs> เฮ้ยอะไรเหลืองๆแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ยกล่องกล่องเขียวอยู่กล่องเขียว drop อย่างนี้เลย เฮ้ยเจ้าซับซาโซย กล่องเขียว drop อย่างนี้เลยฮะ โอ้โหแต่ไอเหลืองนี่มันค่อนข้างจะ ไวเหลือเกิน โอ้เฮ้ยยกไม่ได้ด้วย เฮ้ยผมไม่คู่ควรเหรอเนี่ย ผมไม่คู่ควรกับกล่องเหรอ นี่ปะใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่อันนี้สิ อ๋อมันเป็น common โอเค อัปเดตตอนนี้ใช่ครับอ่าเดี๋ยวพี่เปิดเสียงเพลงเปิดเสียงอะไรกัน อุ้ยโอ้โหตัวเกลือโอเคเราต้องวิ่งไปให้ไกลแล้วไปให้สุดสินะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ตัวเกลือตัวเกลือตัวเกลือแบบติด buff โอเค เดี๋ยวพี่จะไป ลงโดด obby นะ เฮ้ยนี่นี่นี่ลงรูลงรูครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้ยมันได้อยู่นะถ้าเรากะระยะให้ดีปั๊บ อุ้ยอีกนิดเดียว โอเคโดดดีๆดีกว่า ไปครับทุกคน ได้กล่องนะ จึ๊บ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 เฮ้ยไหนหีบ ไหนหีบที่ผมฝันอุ๊ยนี่ไงเอาล่ะ มาเลย ช้าง โอ้โห ไป กลับเข้าเป๋า วิ่งต่อนะปู เฮ้ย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 มีอย่างงี้ด้วยเหรอ จู่ๆก็ลอย เฮ้ย โอ้โหเกมยังเหลี่ยมอ่ะ เฮ้ยมาสุดแล้วก็ไม่มีอะไร พี่จ๋าตัวติดบัฟอยู่ไหน แสดงว่ามันไม่มีสินะแถวนี้ เออ กลับไปดูแถวติดบัฟตรงนี้ดีกว่าฮะเอาปึ๊บ โอเค เก็บทุกอย่าง เข้ากระเป๋าครับ น่าจะมีเท่านี้ล่ะ แล้วก็แบบว่าวิ่งเอาของรัวๆ น่าจะมาแจกของกระจุยกระจาย ดูจากทรงละ เหรียญอยู่ไหน เฮ้ย แครอทอะไรวะนะ มันไม่ใช่แครอท เฮ้ย กล่องดำ กล่องดำ อุ้ย กล่องดำคู่ ไปก่อนกล่องนึงแล้วกัน ปาบ โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไร รถแท็กเตอร์ อุ้ย ที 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 ตอนนี้ขอไปดูกล่องนะ อุ้ย มี มีกล่องอะไรนะ กล่องจองกล่องจ่องอะไรครับตรงนู้น อาจจะอุ้ย โอ้ ฟาร์มเพลินเลยว่ะ เกมนี้ คนสี่มีคนเดียวไม่ให้ใครเขา <laughs> ยู เอฟ โอ สปาว เฮ้ย นี่อะไรอะ เหรียญ เราจะไปดูเอเลี่ยนด้วยกัน ไม่รู้ เอเลี่ยนอยู่ที่ฐานเปล่า แบบมากระจาย buff อะไรเงี้ย พี่ครับ ขอไปหน่อยครับ เปิดเส้นทาง อ๋อ นี่ไง ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ Secret Lucky Box เนี่ย อ๋อ มันเป็นกล่อง buff ยู เอฟ โอ เหรอ นี่ไง อ๋อ เมื่อกี้เราเปิด ยู เอฟ โอ ไปแล้ว เอ้ย แต่มันมี buff ยู เอฟ โอ นะ มันก็ มันก็ มันก็แจ๋วอยู่ เปิดก่อน กำลังเปิดครับ อุ้ย ยู เอฟ โอ มา เฮ้ย เฮ้ย ใครผ่านไป ใครผ่านมา เฮ้ย เราคือเอเลี่ยน เราคือเอเลี่ยน เฮ้ย อุ้ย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  What is this? What is this? มีอะไรเก็บที่พื้น มีอะไรให้เก็บที่พื้น อุ้ย เก็บเหรียญเหมือนกัน เฮ้ย ประตู portal ประตู portal ครับทุกคน ประตู ประตูอะไรไม่รู้ เอ้ย เอา เฮ้ย อะไรวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ประตูอะไรวะเมื่อกี้ You are not holding a brainrot เฮ้ย brainrot ไหนอะ ยู เอฟ โอ ไป อ่ะ ตัวนี้ติด buff ยู เอฟ โอ ด้วย พี่จ๋า มันต้องเอาตัวติด buff ปะ หรือไม่ต้องติด อ๋อ ไม่ต้องติดใส่ไปเลยเลย เฮ้ย จับไปซุย เฮ้ย กล่องอะไรวะเนี่ย กล่องจ้องกล่องจ่อง แอดมิน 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 box ทุกคน พี่ได้ admin box มันเป็นกล่องฟ้าฟ้า มันจะเป็นมาโซเปียโซ <laughs> ถ้าเราวางแล้วเรา take yes เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ตัว spawn โอ้ย โอ้ย มัน spawn งี้เลยเหรอ spawn งี้เลยเหรอพี่ อันตรายนะ ไปละ อ๋อมันเอาตัวใส่แล้วก็ spawn ของให้เราเก็บแล้วก็หิ้วกลับอยู่ พี่ครับ โอ้โห มันเบรกยากจังวะเกมนี้ หยุดรักเธอยังง่ายกว่า หยุดเกมนี้ <laughs> ไม่ใช่นะ อ่า เรียบร้อยแล้วฮะ จากนั้นเราก็มาใส่ brainrot ลงไปนะครับอุ๊ยเราต้องใส่ตัวดีๆหน่อยนะ มันจะได้แบบแจ่มแจ๋วอะ ตัวไหนฮะ ตัวตัวตัวไหนดีอ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า แล้วเราก็กดฟื้ฟ้าบมะพร้าวแก้วนะฮะ พอเป็นมะพร้าวแก้วมา โอ้โห ตัว เอาเลยพี่ยกให้ อ๋อ เรามันจะเป็นเหมือนแบบกล่องที่เราไปตัวผสมอยู่ที่บ้านแหละเฮ้ย สปาวกล่องแดงเพียบเลยว่ะทุกคน โอ้โห นี่มันซุปเปอร์กล่องแดง กล่องแดงเอ้ย กล่อง กล่อง เฮ้ย ไม่ใช่กล่องนี่ว่า มันเป็นตาลาเล่ตาลาล่า โอ้โห กูมาตั้งไกล ขอเหรียญแล้วกัน เดี๋ยวน่าจะ อุ้ย กล่องฟ้าไม่มีแล้ว กล่องฟ้าหมดแล้ว Secret Lucky Box เอาไปด้วยแล้วกันนะฮะ เว้ย ไอ้กล่องอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ เอามาทำมา โอ้ มันเลยไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้ โอ้ เกลือ เค็มปี ยู เอฟ โอ ยังเหลือกล่องนึง ไปแล้ว พี่บ่าวเอ้ย ไดโนเสาร์ขี่มอเตอร์ไซค์ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เฮ้ย อะไรอะ ตัวนอนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมจะมาซึม โอ้โห ตัวแปดร้อย ไปต่อหน้าต่อตา ถึงกับสำลักเลย มีสถานะเรนโบว์ไหม ตอนนี้มีกับแค่เจนนุ่นโบครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว ปี๊บปี๊บเราเป็นเอเลี่ยน เก็บเหรียญครับ เก็บเหรียญ เฮ้ย กล่องดำเพียบเลย เฮ้ย วัว วัว วัวอวกาศ วัวผักกาดหอม ผักกาดแก้ว ผักกาดขาว วัวมันติดทุกคน ไอ้สบายโอ้โห กูโลภซะด้วย ความโลภเป็นของผักกาดแล้วตอนนี้ โอ้โห เจอไอ้ ยู เอฟ โอ เอเลี่ยนนี่ตลอดเลย ผงเอเลี่ยนมันจะมานั่นไง เราต้องกะเวลาให้ดีครับ มันจะมาเป็นจังหวะ ท้อครับ ท้อไม่เล่นล่ะครับ อุ๊ย เสียนักแข่งไปอีกหนึ่งครับ เมื่อกี้ท้องฟ้าอะไรวะ มาดูไม่ทันด้วย เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วก็ อ๋อฝนตกเหรอ ใช่ไหม โอ้เราจะหมดแล้วด้วย อีเวนต์ เฮ้ยตาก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 อยู่ เฮ้ยแมวกลายเป็นแมวแดง แมวโก แมวอะไรเขียว แมว ยู เอฟ โอ เอ้ยแมว ยู เอฟ โอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแมวแดงแมวเขียว เดี๋ยวจะกลับก่อนกลับก่อนเอาแมว ยู เอฟ โอ อ่ะ แมว ยู เอฟ โอ แมวเขียว แมวโก แมวเอ่อ แมวโกเอ้ยแมวแมวอยู่ไหนวะเนี่ย แมว ยู เอฟ โอ ติดปุ๊บหายปั๊บเลยแสดงมันยากแน่น่าดูแน่เลยมันเป็นบัฟใหม่อ่ะเฮ้ยหรือมันไม่ได้ละถ้าตัวที่เราไปเก็บแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เอาเว้ยเอาเว้ย เวลาแมวแช่น้ำฮะแห่นางแมวแห่นางแมว เฮ้ยแมวยูเอ้ย แมวยูแล้ว ได้แค่ยูยังไม่ถึง เอฟ โอ เลย เฮ้ยได้แล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยโอ้มันติดโก แล้วเราต้องออกตอนไหนวะเนี่ย เอาตัว secret ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อุ้ย ติด buff แอดมิน วิ่งละ พี่ครับ กล่องกล่องแอดมินเลยเนี่ยแบบแอดมินเลยอ่ะไม่ใช่ buff ด้วย ใช่ไหมเฮ้ยมันเป็น buff นี่หว่า กูมึนอะไรเนี่ย <laughs> ไปละ วัดละแวงเฮ้ยเฮ้ยขึ้นจะมาขาจะมื่น ขาจะมื่น โอ้โหกล่องเขียวนี่ไม่มีใครเก็บเลยนะ กล่องเขียวแบบว่า <laughs> คนแบบ ไม่เอาละไม่สนใจละ ไม่มีประโยชน์เฮ้ย ไอ้ ไอ้นี่มันไม่ยอมกลับประเทศมันสักทีวะ You are amazing อุ้ย อุ้ย I love you guys ด้วยนะ อ่า ไม่เหมือนบางแมปเลย <laughs> ปับ เฮ้ยติดบัฟเพียบติดบัฟเพียบเลยเว้ย เฮ้ยทำไมพี่ไม่อัพให้ผมล่ะครับอ๋อมันต้องยืนข้างบนด้วยโอ้โหเสี่ยง อืม มันติดยากฮะโกโอ้โห เฮ้ย เก็บปึ๊บ กำมะถันก็เอา เฮ้ยได้เอา <laughs> เฮ้ยแล้วมันติดมาด้วยไหม เฮ้ยมันได้แต่มันติดมาด้วยไหมเนี่ยไอตัวไหนวะเนี่ยเอาสวยแล้วไง วิ่งอะไม่ดูหน้าเลยดูแต่หลังสู่ช่วงเจอมอนนักนัก นักเทสอ่าเรียบร้อยฮะ มาสู่จุดที่เราต้องการ นี่ไง ยู เอฟ โอ ติดแล้วถ้าเราเก็บไว้อย่างนี้แล้วเราไม่ได้เอามาแช่ ได้ไหม อะไรแล้วเฮ้ยได้มันเก็บใส่กระเป๋าได้อยู่ยูถือนานเกินไปเปล่า สายฟ้าไม่เอาเฮ้ยอันนี้เอา เฮ้ยติดไวนะเฮ้ย ยู เอฟ โอ ติดแล้วปึ๊บ โก เฮ้ย เออ เฮ้ย มาอีกแล้ว เอฟ สิบหก ไปเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะ โอเคกูเปิดตรงนี้เลยแหละ
ทำไมจะไม่รอให้เซิร์ฟ
โอ้โหจะหวังทำไมวะเนี่ย เปิดเลยไม่รออะไรทั้งนั้นละ ก็คือผมหมุนไม่ได้ครับ พี่จ๋า
ตัดจบอยู่จะบอก
เฮ้ย เซิร์ฟรีด้วย เซิร์ฟรี แล้วเหรียญผม เหรียญผมอยู่ไหน วันนี้แบบว่าอิ่มหนำสำราญกับเกมนี้นะ ไม่ได้ไป Grow a Garden เลย Grow a Garden อัปเดตยังครับโอ้โทรศัพท์ โทรศัพท์หน้าตาแบบโอ้ย ไม่ไหวแล้ว พี่จ๋า โทรศัพท์แบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอ Wi-Fi หน่อยครับ เฮ้ย จุกก็เฮ้ยจะมาไซมาอีกแล้ว เย้ กล้องจ้องกล้องจ่องเดี๋ยวค่อยไปเปิดที่บ้านแล้วกัน เฮ้ยผมยังอัดคลิปไว้อยู่นี่ว่า โอเคน่าจะเท่านี้